อุปกรณ์อะไรไม่เหลือเลย
เหตุน้ำท่วมแต่ละครั้งเราแล้วแต่ว่าทางการก็ให้เรามาเท่าไหร่เราก็รับเท่านั้นคนโรจิตของตัวเองที่จะได้รับ ตามกฎหมายในฐานะคุณเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เสียภาษี ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าบ้านเราจังหวัดนราธิวาสผู้ประกาศภัยพิบัติร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารออย่างนี้ ค่าจัดเลี้ยงเขาจัดให้ไปแล้วค่ะยังชีพก็ให้แล้วค่าน้ำ ให้แล้วแต่ว่าเขา แล้วค่าใช้จ่ายอันดับแรกเครื่องนุ่งห่ม รายละ หนึ่งพันบาท ต่อไป เครื่องประกอบอาชีพและเงินทุน นี่แหละต้องได้เท่านี้ บวกเข้าไปเลย เครื่องครัวและอุปกรณ์ประกอบอาหารได้ไปดิพอเขาจะหุงได้เขาต้องไปเซอร์มาหาไม้เบี้ยเขาต้องไปกู้มาแล้วจบเท่านี้เฉยนอนก็ต้องทานขีบให้แน่หรือว่าบ้านมึงไม่หายไม่เสียลองให้น้ำจบแล้ว เช่นนี้ยกเอาไปทิ้งกับเพนกองจันทนวนติวขับวัดโคน เพราะฉะนั้นก็ให้โทษยาพันหนึ่งท่านเดียวนี่ต้องแหกออกมาเอาชีวิตรอดยังไม่ค่อยได้เลยต้องมีเทเทพัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้ามาช่วยมาไหนไม่ใช่ให้เขาออกเบี้ยเอง ทุกคนมีสิทธิ์ในส่วนตัวที่เขาต้องช่วยอีกพันหนึ่ง เอาเอาต้นน้ำจำเป็นหมายความว่าข้าววันละสามมื้อ ข้าวสารเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ข้าวกับข้าวเท่าไหร่บวกเข้าไปละ ย่างน้อยน้อยเดี๋ยวเยอะๆกันนั่นสินั้นวันหนึ่งห้าร้อยพอค่าแรงค่าแรงพวกมาบินมาแต่เขาให้ไม่เกินเส้นหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทที่เรื่องสามพันกว่าที่เยอะจากพุทโธ ว่าทั้งเงินดอกสามพัน พวกไป เราผ่านว่า มันนักโทษไป
จอดรถที่ไหนอะ นี่ไฟแดง เลยไฟแดง Kak tengok kak, kak boleh tolong orang kak. Terima kasih kak oh. Pergi fau. Allahu Akbar.
แล้วเขาไม่ได้บอกเราแบบง่ายๆ
Pergi fau. ช่วยหน่อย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  เร็ว เร็วเร็วเร็ว ปล่อยเรือปล่อยเรือปล่อยเรือเท้าฟ้าลูกเท้าฟ้าลูก
คือผมผมไม่ช่วยเมื่อกี้เพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นไม่มั่นใจเป็นไง เราต้องเรียกเจ้าหน้าที่ดีกว่า
Ambil fa.
ลูกแม่ไม่ไหวลูกลูกยังไม่ไหวนะ
ใช่ ดึงเรือดึงดึงดึง
โอ้โหทุกคน
อัลลอฮฺอักบัร เอาละtak apa kak, tak apa kak. Alhamdulillah, alhamdulillah kak. Tak apa dah, tak apa dah.
ไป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 
Kak, kak, mai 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 kak, kak mari kak, kak mari kak, mai.
บ้านเราเขาคนโยอยู่ด้วยนะลูก จุกพี่พี่โยนะ โอ้โหหนูอยากหนักก็ที่ดูในคลิปเห็นไหมที่ว่าเรือคว่ำอ่ะนั่นแหละมันไปคว่ำตรงนั้น
ลม
เออ
ไฟลม
ใช่
ต่อต่อไปไม่ลมคนบอกไฟช็อตเลย
ใช่ ตายกันเป็นนั่นแหละ